พอเพื่อนๆทำโซ่สองเสร็จอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ทำ F ในช่องนี้ทุกครั้งเราจะเริ่มต้นนะคะ เราจะต้องทำสองตลอดเลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป เพื่อนๆก็ทำ F ให้ได้ครบทุกหลัก ก็คืออย่างนี้ค่ะ อันนี้มีสี่หลักเราก็ต้องทำให้ครบทั้งสี่หลักอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็นการขยายนะคะ เป็นการขยายลายนะคะ นี่ค่ะ สี่ เห็นไหมคะ สี่ ห้า หก ก็จะเพิ่มเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม อย่างนี้ค่ะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังโซ่สองอยู่นะคะ โซ่สอง ขอโทษ ขอโทษ โซ่สอง อย่างนี้นะคะ พอโซ่สองเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะ ทำ F สองครั้งก่อน หนึ่ง สอง โซ่ขั้นสอง แล้วก็ทำ F อีกสอง อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ ช่องนี้เราจะทำ สอง F ก่อน หนึ่ง สอง พอสองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่สอง โซ่สองเสร็จแล้วต่อไปเพื่อนๆทำ F ในช่องเดิมนี่นะคะ อีกสองหลัก ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้เป็นแบบนี้เสร็จช่องนี้ก็ทำ F สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ทำโซ่ขั้นสอง แล้วต่อไปก็ทำ F อีก หนึ่ง สอง ก็จะได้ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้ประมาณนี้แล้วนะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็พลิกงาน แล้วเพื่อนๆก็ทำ F ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง พอสองเสร็จเพื่อนๆทำโซ่สอง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม สอง อย่างนี้ค่ะ พอสองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่สาม อย่างนี้นะคะ แล้วข้ามมาช่องนี้เลย อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ เห็นนะคะ เป็นการเพิ่มนะคะ ก็ทำ สอง F แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ต่อไปก็ สอง F อย่างนี้ค่ะ สอง F อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สาม แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม สอง F อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ สอง F หนึ่ง สอง พออย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ ทำให้ เอ่อ นี่ค่ะ อืม เขาเรียกอะไรนะ จิ้มให้ตรงหลักเลยนะคะ อย่างนี้ หนึ่ง เอาให้ครบทุกหลักเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เพิ่มนะคะ เป็นการเพิ่มลายไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการเพิ่ม เพิ่มแถว พอหกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็เพิ่มตรงนี้อีกสอง หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่ขั้นสอง ทุกครั้งโซ่ขั้นสองนะคะ แล้วต่อไปก็ทำ F อีกสอง ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม แล้วก็จิ้มมาตรง X ตรงนี้ ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ แล้วต่อไปทำโซ่สาม แล้วก็ทำ F สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำ F ใน ในหลักเดิมอย่างนี้ค่ะ ก็ทำไปอย่างนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่ห้า แล้วเพื่อนๆพลิก แล้วก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนตรงนี้เลยนะคะ โซ่สอง เอิ่ม ทำ F สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำ F อีกสอง อย่างนี้ค่ะ พอได้สองอย่างนี้แล้วนะ ต่อไป พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ อันนี้เราขึ้นแถวที่เจ็ดแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออย่างนี้ นี่ค่ะ ทำสอง F อ่า แอดมินทำตรงนี้ผิด อย่างนี้นะคะ ต่อไปโซ่เจ็ดนะคะ อย่างนี้ค่ะ ให้เหมือนตรงนี้ ตรงนี้นะคะ โซ่เจ็ด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก็ทำสอง F เป็นหลักแรกก่อน อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำ F สอง ใน ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะทำ F ให้ครบทุกหลักเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทำให้ครบทุกหลักเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะขยายแถวไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ พอได้แบบนี้เสร็จ เพื่อนๆทำโซ่สาม แล้วก็ทำ F สองครั้งในช่องนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองขั้น แล้วก็ทั้งสอง F ในนี้ อย่างนี้ค่ะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่สาม แล้วก็ทำเหมือนเดิม อย่างนี้นะคะ สอง F เป็นหลักก่อน แล้วก็โซ่สองขั้น แล้วก็สอง F อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไป โซ่สาม แล้วเพื่อนๆก็ทำ สอง เอฟ ในช่องนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองขั้น แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องเดิมอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่เจ็ด ห้า หก เจ็ด ทุกครั้งนะคะ ตรงนี้เราจะทำโซ่เจ็ดนะคะ ตรงนี้เราจะทำโซ่ห้านะคะ มันจะแตกต่างนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ อุ้ย โซ่เจ็ด เดี๋ยวนะคะ สอง สี่ หก เจ็ด แล้วก็พลิกงาน พอเพื่อนๆพลิกงานมาแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ หนึ่ง เอฟ ก่อน อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำปุ่ม ปุ่มก็คือการทำ ถักโซ่สามครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำทั้งหมดสี่ครั้งในช่องนี้ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สองละ อ่า แล้วต่อไปหลักที่สอง ต่อไปหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำปุ่มนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ แล้วก็ หลักที่สี่ มีทั้งหมดสี่หลักนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ ทั้งสามช่องอย่างนี้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำปุ่ม พอทำปุ่มเสร็จแล้วก็ อ่า เดี๋ยว ต้องทำให้สวย อย่างนี้นะคะ หลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ อ่า เดี๋ยวนะคะ อ่า แล้วก็ทำปุ่ม ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็หลักที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะบานสวยไปเรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สำหรับเสื้อคอกระเช้าอย่างนี้นะคะ สำหรับไอ้ลายคอกระเช้า เพื่อนๆเอาความยาวตามที่เพื่อน ต้องการเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เราจะถักไปแบบนี้ก่อนจนกว่าความยาวที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะมาทำ วิธีทำให้ คอกระชับขึ้นนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะสอนให้เป็นลายแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วต่อไป พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่สาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้ค่ะ เอาให้ตรงจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปจนกว่าจะถึงตรงนี้นะคะ ทำไปอย่างนี้เลย อันนี้เป็นหนึ่งช่วงลายนะคะ เดี๋ยวลายอย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อันนี้สำหรับหนึ่งช่วงลายค่ะ อ่า พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ พอครบหลักแล้วใช่ไหมคะ อย่างนี้ แล้วตรงนี้เราก็จะทำเพิ่ม สอง เอฟ ทุกครั้งจะต้องทำเพิ่มนะคะ แล้วก็โซ่ขั้นสอง แล้วตรงนี้ก็ สอง เอฟ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ตรงกลางตรงนี้ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วเพื่อนๆก็ทำ F สองหลัก หนึ่ง สอง โซ่ขั้นสอง แล้วก็ทำ สอง F หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่ห้า อย่างนี้เตรียมไว้สำหรับเป็นลาย เอ่อ เป็นดอก เอ่อ ชั้นต่อไปนะคะ อันนี้หนึ่งช่วงลายนะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะ เอ่อ พลิกงานมา แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ หลักแรก หนึ่ง สอง ทุกครั้ง แล้วก็โซ่สองขั้น แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องเดิมเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สาม ทุกครั้งเลยค่ะ เนี่ยจะทำเหมือนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วทุกครั้งก็จะต้อง สอง เอฟ ก่อน หนึ่ง สอง อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวแอดมิน จะสอน อันนี้สำหรับหนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเพื่อนๆพลิก แล้วก็ ทำ F หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่เจ็ด อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำ สอง เอฟ ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็โซ่ขั้นสอง แล้วก็หนึ่ง สอง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พลิก แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะ มันไม่สวย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเพื่อน เพราะว่ามันตัดไม่ได้ เพราะว่าเราเอ่อต้องสอนละเอียดเลยนะคะ เราจะตัดไม่ได้เลยนะคะ ทนดูนิดนึง หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นช่องแบบนี้สวยๆไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็สู้สอง อย่างนี้ นะคะ หนึ่ง สอง พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไป อย่างนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน หนึ่ง สอง อ่า ต่อไปโซ่สองนะคะ เราจะเริ่มแถวต่อไปหมายถึง ดอกต่อไปนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆทำ F สองครั้ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองขั้นนะคะ แล้วก็ทำ สอง F แบบนี้ แล้วก็โซ่สองขั้น แล้วก็ทำอีก สอง F หนึ่ง สอง อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย มันจะคล้ายๆกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะ อ่า แล้วต่อไปนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม เพราะว่า ครึ่งหนึ่งของเจ็ดเป็นโซ่สามนะคะ ตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆตรงเนี้ย นะคะ พอโซ่สามเสร็จนะคะ เพื่อนๆนับข้ามไป เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะสมมติ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ จุด หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ เราต้อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หลักที่สี่ทำ F เอ้ย ทำ X แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอเพื่อนๆทำได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม X แล้วก็ต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม พลิกงาน พอพลิกงานมา เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ค่ะ F สองครั้ง อย่างนี้ แล้วก็โซ่ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ทำ F อีกสอง อย่างนี้นะคะ พอพลิกงานมาแบบนี้เสร็จนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำ F หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง พอได้สองแบบนี้เสร็จนะคะ ต่อไป อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง นั่นไง เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่